จะถอย ออกชานชาลานะครับผู้โดยสารโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ
อาจจะบังนิดนึงนะครับทุกคนก็ขบวนหัวรถจักรไอน้ำจะไปรับตู้โดยสารนะฮะ แถวคลองบางตาลนะครับเพื่อที่จะมาทำขบวน อ่า เก้าศูนย์แปด นครปฐมกรุงเทพนะฮะ ก็ถอยไปเข้าประแจนะฮะเพื่อที่จะเข้ารางหนึ่งนะครับผม
สักครู่จะมีขบวนรถ เข้า วิ่งผ่านชานชาลาทางที่หนึ่งครับโปรดทราบครับผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่ง
โอ้โห
และชานชาลาทางที่สองโปรดยืนถอยห่างแนวเส้นสีเหลืองนะครับอีกสักครู่จะมีรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านนะครับวิ่งผ่านชานชาลาทางที่หนึ่งครับ
ฝนลงเม็ด อ๋อ ฝนลงเม็ดครับทุกคน ไม่รู้จะตกหนักไหมนะฮะ อ่า รถจักรอ่าหัวรถจักรไอน้ำนะครับได้สัญญาณ มาแล้วนะครับผมก็จะไปรับตู้โดยสาร นะครับ
โปรดทราบครับผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับอีกสักครู่จะมีรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านชานชาลาทางที่หนึ่งครับผู้โดยสารอย่าเพิ่งเดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งนะครับจะมีรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านชานชาลาทางที่หนึ่งครับ ผู้โดยสารโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยครับ อีกสักครู่จะมีรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านนะครับอีกสักครู่จะมีขบวนรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านชานชาลาทางที่หนึ่ง ผู้โดยสาร โปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองครับ
อ่าเร่งเครื่องเลยนะครับผม เป็นหัวเปล่านะฮะที่จะไปรับอ่าขบวน ริ้วขบวนอีกสถานีหนึ่งนะครับ
โปรดทราบครับผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ อีกสักครู่จะมีขบวนรถจักรไอน้ำวิ่งผ่านนะครับ ผู้โดยสารอย่าเดินข้ามไปมานะครับ ผู้โดยสารที่ยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ
ก็กำลังจะทำขบวนเข้าสถานีนครปฐมในชานชาลาที่หนึ่ง เพื่ออ่ารับผู้โดยสารกลับสถานีกรุงเทพต่อไปนะครับ ขณะนี้ก็ สิบหกนาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีแล้วนะฮะ
ระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งยืนชิดติดขอบชานชาลาทางที่หนึ่งโปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถครับอีกสักครู่จะมีขบวนรถ นำขบวนรถร่วมในชานชาลาทางที่หนึ่งครับผู้โดยสารโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองด้วยครับ
ก็แน่นอนนะฮะสถานีรถไฟนครปฐมอยู่ในช่วงปรับปรุงนะฮะแล้วก็ทำทางคู่ จึงทำให้สถานีนครปฐมเนี่ยมีวิ่งแค่รางเดียวนะครับผม ส่วนรางที่เห็นนี้ก็คือตัดไปแล้วนะฮะปิดตายจอดได้อย่างเดียวนะฮะ จึงไม่สามารถ ไม่ยาวพอที่จะสามารถใส่ริ้วขบวนได้และตอนนี้ อ่ามีขบวนพิเศษอ่า feeder นะฮะ ธนบุรีนครปฐมวิ่งด้วยก็คือ วันละสิบเที่ยวไปกลับก็ยี่สิบเที่ยวแล้วก็เลยต้องเปิดชานสองไว้ เพื่อรองรับขบวนรถพิเศษฟีเดอร์นะฮะ ขบวนฟีเดอร์นี้มี ไว้สำหรับเชื่อมต่อสายสีแดงมานครปฐมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผม จึงทำให้วันนี้ล่าช้าจากกำหนดเวลาเดิม สิบหกจุดสามศูนย์ นะฮะล่าช้าไปสามสิบนาทีแล้วนะครับ ก็คิดว่าคงจะล่าช้าเพิ่มอีกนะฮะ ฝนก็จะตกด้วยฟ้าร้องครึมๆเลยฮะทุกคน ก็การมาครั้งแรกของผมมาถ่ายรถจักรไอน้ำที่นครปฐมถือว่าเต็มที่ครับวันนี้ อ่ายังไงก็ถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะ ในการทำคลิปต่อๆไปในการสนับสนุนให้ช่องมันโตเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะครับผม ก็วันนี้เจอพี่ๆยูทูบเบอร์หลายคนนะฮะก็ต่างคนต่างก็มี มุมมองของตัวเองนะฮะมีมุมที่สวยงาม เป็นของตัวเองนะฮะ โอเคมาแล้วครับผมเห็นควันมาแล้ว อาจจะไกลสักนิดนึงนะฮะ ก็ฟังผมบ่นๆไปก่อนแล้วกัน ก็เที่ยวกลับนี้จะเป็นอ่าขบวนเลขนะฮะเก้าศูนย์แปดนะครับผมนครปฐม กรุงเทพนะครับผม
ผู้โดยสารที่เดินข้ามไปมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือพื้นที่ขอบชานชาลาทางที่หนึ่งและชานชาลาทางที่สอง โปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ ขณะนี้มีขบวนรถขับขบวนมาเทียบในชานชาลาทางที่หนึ่งครับผู้โดยสารโปรดยืนถอยห่างจากแนวเส้นสีเหลืองนะครับ
อ่ามาแล้วครับก็กำลังจะผ่านเครื่องกั้นอ่าไม่มีเครื่องกั้นแล้วนะฮะเป็นคนกั้นแทนนะครับผม ก็มันจะย้อนย้อนแสงนิดนึงนะทุกคน แต่ก็คิดว่าสวยไปอีกแบบ ก็คันนำจะเป็นแปดห้าศูนย์นะฮะ คันตามก็จะเป็นแปดสองสี่นะครับผม อ่า รถจักรไอน้ำเที่ยววันที่สามมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะฮะก็เห็นว่างดวิ่งมานครปฐมไปถึงสามปี กลับมารอบนี้ต้องพิเศษจริงไหมต้องไปรับชมกัน มาแล้วครับลอดอุโมงค์มาแล้ว
โปรดทราบว่าผู้โดยสารที่เดินข้ามจะมาระหว่างชานชาลาทางที่หนึ่งหรือพื้นที่ขอบชานชาลาทางที่หนึ่ง โปรดระมัดระวังอันตราย
ก็จะจอดเทียบในชานชาลาที่หนึ่งนะครับผมเพื่อรับผู้โดยสาร อ่า กลับสถานีกรุงเทพนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันนะฮะคนเยอะมาก อ่า รถกระติกน้ำนะฮะ